สวัสดีครับ คลิปนี้ผม อัดให้ดู พระสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์หลวงวิจารณ์ ดูมวลสาร อันนี้คือซอกแขนนะซอกแขน มวลสารแขนไซออกมา แล้วก็ขังตรงซอกแขนนะด้านขวา แล้วเป็นรูพรุน สงสัยจะระเบิดนะถ้าน้ำมันตังอิวนะความ คาบแคนไซนะขององค์พระ อันนี้ซอกแขนขวา อันนี้ซอกแขนซ้ายฮะนี่ซอกแขนซ้าย ดูแต่ละจุด ความเก่าแล้วก็ คาบแคนไซ องค์นี้ค่อนข้างจะแก่น้ำมันตังอิวนิดหนึ่งนะ น้ำมันตังอิว พอหดระบีบตัวออกมาก็ออกมาขังนะฮะหนาเตอะ กับองค์พระแต่ก็เห็นร่องรอยและรอยยุบรอยย่น แล้วก็การไหลรวมของน้ำมันตังอิวแล้วก็ ซุ้มนี่ซุ้มองค์พระ ก็ทำให้ได้เห็นมวลสารโผล่ออกมา อันนี้คือเสียงของท่านนะ ดูรอยยุบรอยย่น เป็นไปตามกาลเวลาและอายุฮะ อันนี้สีขาวๆนะผงวิเศษนะฮะอยู่ที่ซุ้ม ขอบซุ้มนะไม่ใช่ซุ้มอยู่ขอบซุ้มนะ เป็นคราบแคนไซหนาเตอะเป็นร่อง ตามซุ้ม นี่คือ ความเก่า ของพระนะอายุได้แล้วก็ ทุกอย่างมวลสารยับบนแห้ง ได้ตาม อายุ นี่ฮะแต่ละชั้นขององค์พระ ซอกตรงกลางแต่ละชั้นก็จะมีแคนไซหนาเตอะออกมาเหมือนกับ น้ำคลองที่เหือดแห้งไปก็ไปเห็นรอยโคลนรอยตะไคร่นะฮะ นี่เป็นธรรมชาตินะ นี่ก็ขอบซุ้มนะขึ้นไปก็เป็นรอย คราบ อันนี้ไหลท่านนะ ด้านนอกก็เป็นรอยคราบต้นคอ ก็เป็นรอยคราบของแคนไซนะ ที่ลงขนาดลงรักหนานะเนี่ยแคนไซยังออกมากองตามซอกตามอะไรต่างๆยืนยันความเก่าและอายุถึง100 กว่าปีนะ นี่นะอันนี้ ฐานล่างกับซุ้มนะเนี่ยด้านล่างสุด เป็นไงแคนไซหนา เหมือนกับคลองหรือแม่น้ำที่มันแห้งแล้วก็จะเห็นขี้โคลนแห้งตามหลังตะไคร่อะไรต่างๆเนี่ยตามซอก นี่ครับคือความเก่าและความ ถึงอายุของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่าย คลิปสั้นๆให้ ท่านได้ชม ความสวยงามของพระสมเด็จ วัดระฆังที่ หลวงปู่ท่านสร้างไว้ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะ เอาขอโทษนะพระองค์นี้สองหน้าฮะ พิมพ์สองหน้า ด้านหลังเป็น ไกเซอร์ ด้านหน้าเป็นสมเด็จแต่ด้านหลังเป็นไกเซอร์นี่ฮะ ด้านหลัง แห้งเหมือนกัน ลักหนาเตอะเหมือนกัน ข้างบนสะท้อนเป็นซุ้มนี่ครับขอบซุ้ม อันนี้ก็ตรง เหนือเศียรนะฮะ ล่องเป็นไง คาบแคนไซก็เหมือนเดิมเหมือนกับด้านหน้าอันนี้ใบหูท่านใบหูซ้าย คาบแคนไซเหมือนกับแม่น้ำ ที่เหือดแห้งไปแล้วก็ มีโคลนนะไอ้เม็ดขาวๆนี่ก็เป็น ผงมวลสารผงวิเศษของท่านนะ เนี่ยคาบแคนไซอยู่ข้างองค์ แขนด้านซ้ายนะอันนี้ซอกแขน พิมพ์ไกเซอร์นะอันนี้ซอกแขนพระ ดูแคนไซแห้ง เนี่ย มือซ้ายลงมาจดมือขวา มือขวานี้ด้านอันนี้ด้านขวานะดูคาบแคนไซ อยู่ในร่องระหว่างแขนกับอก นี่คอฮะนี่หู ด้านขวาก็คาบแขนซ้ายเต็มไปหมดนะคอคือเหมือนกัน เหมือนกับสมเด็จอีกด้านหนึ่งนะอันนี้เป็นไกเซอร์อีกด้านหนึ่งตรงข้าม เป็นพระสองหน้าฮะ หน้าหนึ่งเป็นไกเซอร์หน้าหนึ่งเป็นสมเด็จนี่หน้าอกนะฮะ หน้าอกของไกเซอร์รู้สึกจะเป็นเศียรบาทอกครุฑนะดูแล นี่ฮะ อันนี้บัว 5 เม็ดดูคาบแคนไซ เห็นละเหลือเชื่อ หลวงปู่สมเด็จสร้าง ทิ้งไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ชม ได้ดูบารมีนี่คือความเหือดแห้งนะ ของคาบแคนไซ อยู่ตรงระหว่าง เข่าด้านซ้ายกับบัวนี่บัว เนี่ยแคนไซ แตกต่างจากองค์พระนะลงมาถึงฐานล่างเลยหมดเลยเป็นคราบแห้ง แข็งหนา ยังกระล่องแม่น้ำที่เหือดแห้งไปแล้วก็เป็นรอยคราบของแม่น้ำลำคลองอยู่อย่างเงี้ย เห็นชัดเจนครับนี่บัว <coughs> ฐานล่าง 5 เมตร นี่ฐานสิงห์ นี่ฐานสิงห์ขึ้นไปก็เป็นบัวต่อไปก็นี่เป็น เข่าท่านทั้งสองข้างแล้วก็ฝ่ามือ นี่หน้าอก นี่เศียร หูซ้ายหูขวา โอ้สวยงามครับ องค์นี้ ครับก็ให้ ดูคลิปนี้สำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับ